เติมได้เลย อันนี้เราตามไม่ทันเขานะ กูลงงั้นละ
They brought me alive, but got no alibi.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นฮีโร่ที่เล่นยากที่สุดในเกมนี้นะครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ที่แบบเพื่อนๆขอให้ทำคลิปมาหลายคนคือเยอะมากนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ นั่นก็คือแฟนนีนั่นเองครับ ซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ยถ้าเล่นเก่งๆคือแบบสามารถไปแบกเพื่อนๆที่อยู่แบบ rank epic rank ตำนานอะไรเงี้ยคือแบกได้สบายเลยนะครับฮีโร่ตัวเนี้ยอืมก็คือแบบจะแบกสาวอะ่ะคืออยากแบกสาวเอาฮีโร่ตัวนี้ไปแบกไปโชว์ปุ๊บอืมสาวเห็นสาวกรี๊ดแน่นอน แบบเอ้ยพี่เล่นเก่งจังเลยเล่นแฟนนีเป็นด้วยอะไรเงี้ยเออก็คือเอาไว้เก๊กสาวนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฮีโร่ตัวเนี้ย skill เป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของตัวนี้กันก่อนนะครับ passive ของตัวนี้ก็คือถ้าตัวเนี้ยใช้ความเสียสร้างความเสียหายโดยการบินอ่ะก็คือบินสร้างความเสียหายอ่ะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วของเราที่เราบินนะครับถ้าเราบินแบบเส้นเดียวอ่ะเออความเสียหายก็แรงแต่ถ้าสองเส้นมันก็แรงกว่าเส้นเดียวนะครับมันเพราะมันบินเร็วกว่าเดิมไงแล้วก็จะทิ้งสัญลักษณ์ไว้บนเป้าหมายด้วยนะครับก็คือถ้าเราบินใส่เป้าหมายตัวนั้นปุ๊บแล้วตัวนั้นมีสัญลักษณ์แล้วเราบินใส่ตัวนั้นอีกทีนึงเราจะได้มานากลับคืนมาสิบนะครับก่อนอื่นบอกบอกก่อนนะครับว่าเออเขาไม่ได้เรียกมานาเขาเรียก energy นะครับสำหรับตัวของแฟนนี้เนี่ยแฟนนี้จะไม่มีนาครับจะมี energy ซึ่ง energy เนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งร้อยนะครับ แฟนนีมีพลังงานอยู่แค่หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือหนึ่ง skill เนี่ย ใช้สิบสองเนี่ย ulti ใช้สามสิบเนี่ยเห็นไหม สกิลแรกใช้ยี่สิบห้าเนี่ยคือแบบถ้าเราไม่มี blue buff นะครับ ตัวเนี้ยคือแบบจะเล่นยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเก็บ blue buff นะครับ blue buff ก็คือ buff ตัวนี้นะครับ เนี่ยต้องต้องมี blue นะครับ ถึงจะเล่นแบบเล่นง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็เนี่ยถ้าเราบินผ่านอีกฝั่งปุ๊บ เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สีส้มๆขึ้นบนหัวของไลลานะครับ สังเกตดู ก็คือถ้าเราบินผ่านตัวนี้อีก มันจะได้พลังงานคืนสิบนะครับ คือสัญลักษณ์สะสมได้สองครั้งนะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งครับ skill หนึ่งไม่มีอะไรมากครับเนี่ยแค่ฟันรอบๆเนี่ยแค่เนี้ย อืมคือแค่นี้เลยครับ skill หนึ่ง ต่อมาเป็น skill สองครับ skill สองจะเป็นการโหนไปตำแหน่งที่กำหนดนะครับ เนี่ยโหนเชือกเนี่ย แต่ถ้าเราโหนสองเส้นขึ้นไปภายในเวลาสองวินะครับ มันจะโหนแบบ มันจะลด mana ที่ใช้ลงหนึ่งนะครับ ลดพลังงานที่ใช้ลงหนึ่งนะเนี่ยอย่างเราโหนสองเส้นแบบเนี้ย มันจะลดพลังงานที่ใช้ลงหนึ่งนะครับ skill สองนะ แล้วถ้าแบบเรามี mana พอที่จะใช้ skill หนึ่งด้วย skill หนึ่งจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราไม่ต้องกดตีนะครับ บางคนแบบงงนะครับ ว่าแบบเนี่ยตัวแฟนนี้เนี่ยต้องกดตีด้วยหรือเปล่าทำไมแบบมันโหนแล้วมันฟันด้วยอะไรเงี้ย คือแค่โหนผ่าน มันก็ฟันแล้วนะครับสำหรับแฟนนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับแฟนนี้นะครับ ก็คือถ้าเราโหนเรื่อยๆอ่ะแบบโหนหลายๆเส้นแล้วเรายังยังไม่หลุดอ่ะก็คือสลิงยังไม่หลุดอ่ะคือเราจะฟันแค่ครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราโหนออกไป ถ้าเราแบบบินวนกลับมาเนี่ย เห็นปะมันจะไม่ฟันแล้ว เนี่ย เนี่ยดูใหม่นะครับเพื่อนๆ ถ้าแบบเราโหนโหน โหนไปปุ๊บเนี่ย เห็นปะมันจะฟันให้เราแล้ว เนี่ย แล้วเราบินผ่านอีกเห็นปะมันไม่ฟัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ปล่อยเชือกนะครับ ก็คือเราต้องปล่อยเชือก ถ้าเราปล่อยเชือกเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราโหนเนี่ย มาถึงจะฟันใหม่นะครับ อันเนี้ย ต่อมาเป็น ulti นะครับ ulti ก็คือแค่กระโดดสับแบบเนี้ยเฉยๆนะครับสำหรับ ulti ของแฟนนีนะครับ ซึ่ง ulti ใช้ mana เยอะนะครับ แล้วก็มันแรงแรงมากนะครับ หนึ่ง หนึ่งตัวคือมันจะสะสม stack เนี่ยตัวที่มี stack ของแฟนนี้เนี่ยเราโหนผ่านแล้วมี stack ใช่ไหม เออแล้วเรา ulti ใส่ตัวที่มี stack อ่ะ มันจะเพิ่ม damage ulti stack หนึ่งเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเก็บได้สอง stack ก็คือ ulti จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าแบบเราโหนผ่านสองครั้งก่อนนะครับ โอเค ต่อมาเราเรามาดูคอมโบกันก่อนนะครับ แฟนนี้เนี่ย เอาง่ายๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นอ่ะ โหนเส้นเดียวก่อนกับสองเส้นนะครับทำแค่นี้พอ โหนเส้นเดียวก็คือเนี่ยถ้าอีกฝั่งอยู่แบบเนี้ยเรา เราเล็งมองใน minimap ครับว่าแบบกำแพงอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะมีที่เล็งไป เราเล็งใส่กำแพงครับเนี่ยเล็งใส่กำแพงให้มันผ่านตัวฮีโร่เงี้ย เนี่ย เราไม่ต้องรีบทำก็ได้ครับ เราแบบทำเรื่อยๆอ่ะแบบ เออค่อยค่อยๆทำก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าแบบเออคิดนานๆจนแบบเขาตีเราตายนะ อันนั้นไม่ใช่นะ เออเนี่ย เรามองในแมปนะครับ แล้วก็โหนเอาแบบเนี้ย ก็คือ แล้วก็ ถ้ามีแบบเนี่ย ถ้าเราจะโหนสองเส้นใช่ไหม เราโหนซ้ายกับขวา มันก็จะไปข้างหน้านะครับ มันก็จะไปตรงกลางนะ ซ้ายขวาซ้ายเนี่ย เห็นปะ มันจะไปข้างหน้า ซ้ายขวาเนี่ย เห็นปะ เนี่ย มันก็จะไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ คือเราเล็งกำแพงดีๆครับ พยายามจำตำแหน่งกำแพงให้ได้ครับ โหนซ้าย โหนขวา เนี่ย เนี่ย โหนแบบนี้นะครับ โหน โหนสองเส้นไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราโหนหลายๆเส้นเนี่ย มันจะเปลืองมานานะครับ แล้วพยายามโหนให้โดนครับ ถ้าเราโหนไม่โดนคือเสียมานาฟรีเลย เออ อันนี้มันหมดอ่ะ เดี๋ยว อันนี้มันไม่เสียมานา เนี่ยครับ ถ้าเราโหนไม่โดนคือจะเสียมานาฟรีนะ เห็นปะ เนี่ย แต่ถ้าเราโหนโดนนะ เนี่ย เห็นนะ มานามันจะได้คืนนะครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าเราโหนโดนอ่ะ มานามันจะได้คืนนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามโหนให้โดนนะครับ วิธีคอมโบตัวนี้ก็คือถ้าแบบจะฆ่าเอาง่ายๆเริ่มต้นเลยนะ โหนให้โดนก่อนสองครั้งนะครับ แล้วค่อยอันติ อืม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ครับ เราโหนให้โดนสองครั้ง ครั้งแรกโดน ครั้งที่สองโดน แล้วก็อันติ มันจะแรงมากนะครับ ถ้าทำแบบนี้ ก็คือเป็นวิธีคอมโบแบบ เออ ได้ ได้คิวแน่นอนตัวหนึ่งอะ แต่ไม่ใช่แท้งนะ เออ แบบตัวบางๆเนี่ยเราได้คิวแน่นอนนะครับ หรือเราจะโหนเส้นเดียวก็ได้ครับเนี่ย แล้วแต่ เนี่ย โหนเส้นเดียวแล้วก็อันติ นะครับ แล้วก็ คือมานาเราจะเหลืออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้บอท บอทตัวนี้มันตายก่อนนะ เนี่ย ผมจะใช้เป็นบอทความเสียหายนะครับ วิธีคอมโบให้ได้ตายชัวร์ก็คือ โหนให้โดนหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วกดอันติ แล้วก็กดสกิลหนึ่งอีกทีนึง แบบนี้นะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือโหนให้โดนสองครั้งแล้วอันติ แล้วซ้ำด้วยสกิลหนึ่ง แล้วก็บินออกมานะครับ คือถ้ามานาเราหมดอ่ะ เราไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะครับ คือบินออกมาเลยครับ คอมโบไม่ตายคือออกมาเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะครับ เนี่ยโหนให้โดนหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แต่ไม่มีอันตินะครับผม เออ ก็รอใหม่ละกัน อืม อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ โหนให้โดน หนึ่ง สอง แล้วก็อันติ แล้วก็สกิลหนึ่ง แบบนี้นะครับ เข้าใจใช่ไหมเพื่อนๆ เข้าใจเนาะ โอเค โหนหนึ่ง แล้วก็สอง กดอันติปุ๊บ แล้วก็สกิลหนึ่ง แล้วก็บินออก แบบนี้นะครับ คือถ้ามันไม่ตายก็ช่างมันนะครับสำหรับเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะตายเองนะครับ โหนให้โดนหนึ่งครั้งสองครั้ง ulti สกิลหนึ่งแล้วก็บินออก แค่นี้ครับ ก็คือคือมันมีโอกาสฆ่าได้อยู่แล้วละครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าแบบ ตัวเนี้ยเออต้องแบบ เดินฟาร์มยังไงนะครับ มันมีวิธีฟาร์มของมันอยู่นะครับ ตัวเนี้ย ก็คือ จริงๆเวลสองมันก็เก่งเลยแหละตัวเนี้ย อืม แต่เราจะแบบเน้นฟาร์มให้เวลสี่ก่อน แล้วเราจะไป gank เพื่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีฟาร์มด้วยนะครับ โอเค ไปดูตอนเล่นกันเลยครับ โอเคครับผม มาเซตไอเทม ผมก็จะออกไอเทมประมาณนี้นะครับ ก็คือ จะออกดาบฟาร์ม แล้วแต่นะครับ ถ้าอีกฝั่งมี stun เยอะ เราออกฟาร์มเกาะก็ได้นะครับ ออกดาบฟาร์มที่เป็นเกาะนะ เนี่ย ออกอันนี้ก็ได้ครับ ถ้าอีกฝั่งมี stun เยอะนะ แต่ถ้าแบบเราอยากได้ damage แรงๆ เราก็ออกดาบฟาร์มที่เป็นโจมตีนี้ได้ครับ ออกดาบฟาร์มขั้นสองก่อน แล้วค่อยออกขวานอันนี้นะครับ ขวานแห่งความเกลียดชังนะครับ แล้วค่อยออกดาบฟาร์มเป็นขั้นสามครับ แล้วส่วนตัวผมชอบดาบเขียวนะครับ ก็คือมันแบบมันล้วงตัวหลังสบายนะครับ ก็คือออกดาบดาบเขียวชิ้นต่อมาเลยนะครับ แล้วก็ออกเป็น เกาะพลังสิ่งนะครับ แล้วก็โล่อาทิตย์หน้า แล้วก็ ปีกราชินีนะครับ ก็คือการการโดน แบบโดนตันทีเดียวตายอ่ะเออกันทีเดียวตายนะครับ แล้วก็ส่วน emblem นะครับตัวนี้ emblem ผมจะออกเป็นนี่นะครับ emblem นักสู้ครับ คือผมอัพอันแรกกับอันสองอัพจอเกาะกับโจมตีนะครับสาม สามเลยนะ อัพสามเลย แล้วก็อันสุดท้ายใช้ดูดเลือดนะครับ อันนี้ช่วยให้แฟนนีแบบเวลสองเก่งเลยนะครับ ก็คือเวลสองแฟนนีสามารถไล่ฆ่าได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันต่อเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาบูก่อนนะครับ แฟนนีคือบูจำเป็นมากนะครับ เดี๋ยวเอาบูก่อน วิธีการฟาร์มบูคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เรายืนอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางระหว่าง creep สองตัวตัวนี้นะครับ แล้วพอ creep creep เกิดขึ้นมาตอนยี่สิบห้าวิปุ๊บ เนี่ย เรากดปุ๊บ แล้วเราวิ่งขึ้นมา ยืนอยู่หลังตัวใหญ่นะครับ ถ้าจะฟาร์มคนเดียวนะ พยายามเก็บ mana ไว้ด้วยนะครับ อีกฝั่งเขาตีไอ้นี่อยู่นะ ตีเลสอยู่นะ เราฟังเสียงเอา ไม่ทัน อืม รอดไปได้ เดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อนะครับ ไม่ไม่ต้องหิไม่ต้องรีบ เดินได้เราก็เดินนะครับ จริงๆออกออกอันนี้ก่อนนะ ออกดาบฟาร์มขั้นสองก่อนครับ แล้ววิธีฟาร์มเลสนี่ครับ ตีเลสเสร็จปุ๊บ เดินมาตัวใหญ่กด skill หนึ่งครั้งไว้ ตีตัวใหญ่ เอ้ยตีตัวเล็กปุ๊บเนี่ย ให้มันเดินมาอยู่ตรงนี้ครับ เราจะได้ฟาร์มทีละสองตัว เนี่ย อันนี้คือวิธีการฟาร์มสองตัวของแฟนนีนะครับ พยายามดู map เล็กเรื่อยๆครับ เนี่ย เราไปเราเอายูเรนัสไม่ลงแน่นอน เพราะว่าเราไม่มี blue นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอา creep ตัวนี้เสร็จปุ๊บ blue เกิดพอดี เราก็ไปเอา blue ปล่อยเพื่อนเล่นไปนะครับ เราช่วยไม่ได้อยู่แล้ว โหนแค่สองเส้นพอนะครับ ไม่ต้องโหนเยอะ มันเปลืองนะ จริงๆ เนี่ย พอเรากด ulti เสร็จปุ๊บ เรากด skill หนึ่งด้วยนะครับ ให้มันฟัน วันว่านเขามี flicker นะ เราต้องดู skill หนีของเขาด้วย โดนในนี่พอดี ไม่ต้องใช้ skill หนึ่งตลอดก็ได้ครับ ไทเกียวมา เนี่ย เดี๋ยวเราไปเอาโลอี้ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่โลอี้ flicker น่าจะมาแล้วนะ โอ้ย โดนสามเม็ดเลย นึกว่าสอง แล้วผมจะไม่ออกรองเท้านะครับ ผมเล่นแฟนีผมไม่ออกรองเท้านะ ผมจะออกเป็นขวานก่อนเลยนะครับ คือรองเท้ามันมันแพงนะครับ แต่ถ้าแบบหัดเล่นใหม่ๆอ่ะ ออกรองเท้านะครับ แนะนำให้ออกรองเท้าช่วยได้เยอะอยู่ แต่ถ้าแบบเล่นชำนาญแล้วนะครับ รองเท้าไม่ต้องออกก็ได้ครับ คือแบบ เราบินเอาไง เน้นบินเอา เราก็เดินบ้างแหละ ไม่ได้บินตลอดหรอก เพราะว่าแบบเราไม่มีมานาไง มันเปลือง ข้างบนไม่น่าแตกนะ เดี๋ยวเรารออาบัมนะครับ ค่อยไปเดินเกมต่อ พยายามดูดูแมปเล็กไว้ดีๆนะครับ ว่าแบบเออตรงไหนแบบบวกกันอะไรเงี้ย อันนี้เขาไปซ้อนข้างบนหมดแล้วนะ แสดงว่าอยู่บนหมด ไทเกียว มันต้องดูแมปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราตัดคลิปข้างหลังให้เพื่อนเอาป้อมเลย คือแบบเราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าแบบเอออยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยแบบ เดี๋ยวลืมเปิด Wi-Fi ก็ว่าอยู่ปิงๆเอาป้อมได้คือเอาเลยครับ เราอยู่หลังบ้านเราไม่ต้องกลัว เพราะว่าแบบเราหนีเร็วไง ชิ้นต่อมาผมออกดาบเขียว
若き鷹はやがて羽を広げ、
เอาเราไม่ต้องอันติก็ได้ครับยังไงเพื่อนก็ได้ฆ่าแต่เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเจอโลอี้ไปเจ็บอยู่นะ ตัดบัฟเขาก็ได้ครับป่าเขาตาย ถ้าแบบวันวาดเลือดน้อยแบบเนี้ยแล้ววันวาดมาส่งอ่ะเราก็ฆ่าได้
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？どこを見てるの？私はここだよ。
แต่เขาไม่น่ามา เล่นไปเรื่อยๆครับพยายามเอา buff ตลอดนะคือ buff เนี่ย buff มันจะอยู่ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะครับ
奇襲を計画しているの。
ประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะไปเอาเต่าด้วยก็ได้
あ、しまった。
จูโล่งงัดแล้วนะครับก็คือเราไปเติมได้เลย
ここだよ。
อันนี้เราตามไม่ทันเขานะ กลับมาต่อครับคือถ้ามานาหมดไม่ต้องวาร์ปกลับไปเติมก็ได้ครับเนี่ย
兄さん。
เราแบบถ้ามีที่ฟาร์มอ่ะเออเราไม่ต้องวาร์ปกลับไปเติมเราฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวรอมานาก็เด้งครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคือแบบไม่ต้องบวกตลอดอ่ะคือตัวนี้มันบวกตลอดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ないで。
เดี๋ยวบูเราจะเกิดแล้วเรารอไปเอาบูนะไม่ต้องบินก็ได้ครับเดินไปเลย กว่าจะเกิดอีกสิบห้าวิ
女の子は家でじっとしていなきゃって。
เนี่ยเดินมาถึงก็ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวิพอดีเก็บบูเรื่อยๆครับคือถ้าไม่มีบูมันแทบทำอะไรไม่ได้เลยอะจริงๆตัวเนี้ย
あげる。
แบบได้แต่บินหนีเคลียร์เลนอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถส่อง map แบบนี้แล้วแบบฟังเสียงได้นะว่าอีกฝั่งอยู่ไหนอันนี้จูลงจูลงอยู่เลนนะจะมีไทเกียวกันอยู่
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。バカなやつ。私の影るの私はここだよ。
เนี่ยเห็นปะเราฟังเสียงได้ครับว่าแบบเอออีกฝั่งอยู่ตรงไหนอะเทคนิคการฟังเสียงเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับแฟนนีเลยนะครับ
見せ
ต้องเอาเลสก่อน
兄さん、やっと一緒に戦えるね。綺麗なドレスは
เดี๋ยวคลิปที่สองผมผมเออ
戦場では邪魔にしかならない。
ผมเล่นแฟนนีผมอาจไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าแบบมันมันตั้งใจเล่นหน่อยอะ
私の着地のテクニック見せてあげる。
ยูเรนัสเริ่มถึกแล้วนะครับยิ่งแบบ
どこを見てるの？
นานๆอ่ะมันยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับยูเรนัส
私はここだよ。
วันว่านอันติแล้วเดี๋ยวลงไปเติมข้างล่างดีกว่าเพราะว่าไม่มีป้อมแล้ว
しまった。通り過ぎ。
เนี่ยถ้าแบบเราโหดเร็วๆอ่ะเขาก็ไอ้นี่ไม่ทันเรานะ
私はここだよ。
อ้าวทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มัวแต่พูดไง โอเคครับ เราก็ตายตามระเบียบนะ เข้าไปหิวในป้อมมันก็ตายอยู่แล้วแหละ
私はここだよ。
ขึ้นไปเติมข้างบนได้นะ แต่เขาเขาไม่น่าจะเล่นนอกป้อมแล้ว
一族の栄誉は兄さんと私。
คือเราวิ่งเราเราเคลียร์เลนขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเราบินไปเฉยๆมันจะไม่มีคนกลับมาเคลียร์เลน สวยจุลงงัดละ เนี่ยถ้าเราแบบถ้าเราเล่นแฟนนีแล้วแบบเราบินบินไกลอ่ะอืม damage ป้อมมันจะหายเห็นไหมสังเกตไหมตอนแรกเมื่อกี้ป้อมมันตามผมอยู่ แล้วแบบผมบินมาไกลเงี้ยป้อมมันก็จะหายนะครับ เราดู map ไปด้วยนะไทเกียวใช้ skill นี่ ดู skill ด้วยว่าแบบอีกฝั่งจ่าย skill อะไรไปนะครับ คือไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราเกิดแล้วเราออกไปชนได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ เพื่อนตายไหมนะ ไม่รอด จริงๆเราไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนี้ตลอดนะครับ เนี่ยเราควรดันเลนละจริงๆ จุลงอยู่ไหน
女の子は
เหลือยูเรนัสกับวันว่านครับยูเรนัสกันเลนไม่ค่อยเก่งนะ คือถ้าเราจะจบเนี่ยคือจบกลางได้เลยนะครับ วันว่านตัวเดียวเราฆ่าได้อยู่แล้ววันว่านเอา flicker มา เนี่ยถ้าจะจบจบได้เลย
気にしないで。どこを見てるの？通りかかって。私は
จบแล้วครับ สัตว์ที่ไหนล่ะเออตีดิ ยืนทำไม โอเคครับเพื่อนๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นแฟนนีคือแบบ พยายามเอา buff ไว้เรื่อยๆนะครับแบบ คือเราไม่ต้องรีบอ่ะเออเราเก็บ buff แล้วไป fight เก็บ buff แล้วไป fight อะไรเงี้ยคือแบบ อืมเก็บ buff ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆหัดเล่นนะครับ เพื่อนๆดึงทีละสองเส้นพอนะครับ คือแบบให้เพื่อนคนอื่นบวกก่อน แล้วเราค่อยตามไปบวกทีหลังนะครับ ก็คือเราเราต้องดู minimap ดีๆนะครับ อันนี้สำคัญเลย ถ้าดู minimap เก่งนี่คือเล่นได้สบายเลย ก็คือดู map เล็กอะครับ ดูดีๆ ว่าเพื่อนบวกแล้วหรือยังไงอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปซ้อนเพื่อนอะไรเงี้ย ดูว่าแบบอย่างผมอย่างตาเนี้ยอีกฝั่งมีจูล่งใช่ไหม ผมก็จะดูว่าเอ้ยจูล่งงัดยัง หรือว่าไทเกียวถ่ายยัง พอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปนะครับ คือให้ให้อีกฝั่งอ่ะใช้ซีซีไปก่อน อย่างน้อยสักหนึ่งซีซีก็ได้นะครับ อืม แล้วเราค่อยเข้าไปนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์ กด sub กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่สองนะครับ ซึ่งคลิปที่สองเนี่ยจะสอนการแบบบินไปตรงนี้ตรงนี้ยังไงอะไรเงี้ย บินสี่เส้นไป buff ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ เจอกันครับเพื่อนๆ ติดตามรอคลิปสองนะ โอเค บ๊ายบาย